นิยายย้อนยุค Lovely Sakura เมื่อซินเดอเรลล่าและสโนไวท์กลายมาเป็นละครไทย ขอเชิญพบกันในท้องเรื่องแม่หญิงสโหน สำหรับเรื่องนี้นะคะ พี่จัดทำตามคำขอของน้องคนหนึ่งที่ขอมานะคะ บอกว่าให้ทำแนวไทยย้อนยุค แต่สามารถทำได้แค่เพียงภาพนิ่งเท่านั้นนะคะ การละครั้งหนึ่งเนิ่นนานมาแล้ว เมื่อคุณหญิงละออง ผู้เป็นภรรยาได้สิ้นลง คุณหลวงพิมานได้แต่งงานใหม่กับแม่จามจุรี
เรือนของพี่ก็เหมือนกับเรือนของน้อง หากน้องต้องการสิ่งใดก็สามารถเรียกบ่าวมาใช้สอยได้ตลอดนะ
ขอบพระคุณเจ้าค่ะคุณพี่ คุณหลวงพิมานนั้นมีลูกสาวกับภรรยาคนเก่าหนึ่งคน นั่นก็คือแม่สโหน เจ้าหล่อนมีรูปโฉมงดงามและมีกริยาอ่อนหวานนุ่มนวลเป็นที่หมายปองของผู้ชายในพระนคร เป็นเหตุให้แม่จามจุรีริษยาในตัวของแม่สโหนยิ่งนัก คันฉ่องวิเศษเอ๋ย ใครงามเลิศที่สุดในพระนคร
ก็แม่สโหนน่ะสิมิมีใครงามเกิน
ยิ่งได้ยินเช่นนั้นแม่จามจุรีก็ยิ่งเจ็บใจยิ่ง เห็นทีจะปล่อยเอาไว้มิได้แล้ว คุณหลวงพิมานนั้นหารู้ไหมว่าแม่จามจุรีนั้นมีวิชาอาคมติดตัวมาด้วย วันหนึ่งนางจึงได้ออกอุบายให้แม่สโหนเข้าไปในป่าด้วยกัน ข้าต้องการสมุนไพรบางอย่างแม่สโหนไปเป็นเพื่อนข้าหน่อยเถิด เจ้าค่ะ ครั้นพอเข้าไปยังป่าลึก แม่จามจุรีนางจึงร่ายอาคมที่ทำให้แม่สโหนหลงอยู่ในป่า แต่ด้วยผลบุญนำพา แม่สโหนได้รับการช่วยเหลือจากเหล่าสรรพสัตว์น้อยใหญ่จนมาพบกับเรือนไทยกลางป่า โดยเรือนไทยกลางป่าแห่งนั้นเป็นของกุมารทั้งเจ็ด ซึ่งเหล่ากุมารทั้งเจ็ดได้ให้การต้อนรับและช่วยเหลือแม่สโหนเป็นอย่างดี
ในป่าน่ะช่างเต็มไปด้วยอันตรายนัก แม่หญิงสโหนพักที่นี่กับพวกข้าก่อนก็แล้วกัน
ข้าต้องขอขอบพระคุณพวกเจ้าเป็นอย่างมาก เหล่ากุมารทั้งเจ็ด ในทุกๆเช้า แม่สโหนจะออกมาร้องเพลงให้เหล่ากุมารทั้งเจ็ดและสรรพสัตว์น้อยใหญ่ในป่าฟัง ทำให้เหล่าสรรพสัตว์ต่างมีความสุขรื่นรมเป็นอย่างมาก ทางด้านแม่จามจุรีเมื่อได้ส่องคันฉ่องวิเศษดูแล้วพบว่าแม่สโหนยังไม่ตาย ก็โกรธจัด นางจึงทำทีเป็นออกอุบายอีกครั้ง ให้คนส่งของกำนัลเป็นผลไม้ลูกสีแดงไปยังเรือนที่แม่สโหนพักอาศัยอยู่ แต่เดชะบุญเจ้ากระรอกน้อยที่เผลอกินเข้าไปก็ได้เสียชีวิตลง ทำให้แม่สโหนและเหล่ากุมารทั้งเจ็ดรู้แล้วว่าผลไม้นั้นอาบไปด้วยยาพิษ แต่ดูเหมือนว่าแม่จามจุรีนั้นก็ไม่ลดละความพยายาม เพราะในระหว่างวันหนึ่งที่แม่สโหนกำลังรื่นรมกับการชมดอกไม้อยู่นั้น อยู่ๆสายตาของแม่สโหนก็ไปสะดุดกับรองเท้าแก้วและจดหมายเชิญไปงานรำวงที่วัดชายป่า ดั่งเหมือนมีมนต์ขลัง แม่สโหนรู้สึกอยากสวมใส่รองเท้าคู่นั้นอย่างแปลกประหลาด โดยไม่ฟังคำทัดทานของเจ็ดกุมารแม้แต่น้อย
แม่สโหนอย่าใส่รองเท้าคู่นี้ไปงานรำวงเลย พวกเรารู้สึกไม่ไว้ใจ
มิเป็นไรดอกจ้า ข้าจะรีบไปรีบกลับ ในค่ำคืนงานรำวงได้มีหนุ่มสาวทั้งจากในพระนครและจากหลายๆเมืองมากมายมาร่วมงานที่วัด โดยในงานนั้นแม่สโหนได้พบกับขุนศรีฤทธิศักดิ์ ชายหนุ่มได้เข้ามาขอแม่สโหนรำวงด้วยกัน ทั้งคู่รู้สึกถูกคอและถูกชะตากันเป็นอย่างมาก แต่แล้วครั้นพอใกล้เที่ยงคืน แม่สโหนก็รีบหุนหันพลันแล่นวิ่งออกจากงานไป สร้างความฉงนใจให้กับขุนศรีฤทธิศักดิ์เป็นอย่างมาก
แม่สโหนเจ้าจะรีบไปไหนกัน
ขออภัยท่านขุนเจ้าค่ะ แต่ข้ารู้สึกไม่ใคร่สบายนัก ต้องขอตัวกลับก่อน เมื่อกลับมาถึงเรือนของเจ็ดกุมาร แม่สโหนก็มีสีหน้าที่ซีดเซียวเป็นอย่างยิ่ง
เกิดเหตุใดขึ้นแม่หญิงสโหนเจ้าเป็นอะไร
ข้ารู้สึก แม่สโหนพูดยังไม่ทันจบ นางก็ล้มตึงลงไป
แม่สโหนแม่สโหนของพวกเรา
แม่จามจุรีที่ส่องดูเหตุการณ์ในคันช่องวิเศษก็รู้สึกสะใจเป็นอย่างยิ่ง <laughs> หมดเสี้ยนหนามทิ่มแทงหัวใจข้าเสียที ทางด้านขุนศรีฤทธิศักดิ์เขาได้สืบเสาะจนรู้ว่าแม่สโหนนั้นพักพิงอยู่กับเหล่าเจ็ดกุมารในเรือนไทยกลางป่า ใช่แล้วแม่สโหนนั้นโดนมนต์อาคมของแม่จามจุรีที่เสกใส่รองเท้าแก้วคู่นั้นเข้าอย่างจัง
ฮือฮือไม่น่าเลยแม่สโหนพวกข้าก็เตือนท่านแล้ว
และในขณะที่เหล่าเจ็ดกุมารกำลังโศกเศร้าสะอึกสะอื้นอยู่นั้น ขุนศรีฤทธิศักดิ์ก็เข้ามาจุมพิตแม่สโหน พลันก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้น เพราะแม่สโหนฟื้นคืนจากอาการสลบไสลนั้นอย่างน่าอัศจรรย์ ขอบพระคุณที่ช่วยข้าจากมนต์ดำของแม่จามจุรีเจ้าค่ะ ท่านพี่ขุน ข้ายินดียิ่ง กลับเรือนของเจ้ากันเถิด ขุนศรีฤทธิศักดิ์พาแม่สโหนกลับมาที่เรือน และเล่าเรื่องราวทุกอย่างให้คุณหลวงพิมานฟัง เป็นเหตุให้คุณหลวงพิมานไล่แม่จามจุรีออกจากเรือน
เจ้ามันช่างร้ายกาจนักแม่จามจุรี ไสหัวออกไปจากเรือนของข้าบัดนี้ คุณหลวงแล้วเราจะได้เห็นดีกัน
แต่หลังจากนั้นมาไม่นาน เหมือนเวรกรรมตามทัน แม่จามจุรีก็อกแตกตายเพราะผิดหวังในเรื่องต่างๆนั่นเอง ขุนศรีฤทธิศักดิ์รู้สึกรักและอยากปกป้องแม่สโหนจึงขอแม่สโหนแต่งงานและทั้งสองก็ครองคู่กันตลอดมา จบแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าชื่นชอบผลงานของพี่ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พี่กันด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย